อิงฟ้าไม่ดื้อค่ะอิงฟ้ามึน เป็นแบบ มึนๆน่ะดื้อแบบมึนๆน่ะนึกออกปะ <coughs> เมื่อวานเหมือนกัน เมื่อวานก็ เออพี่แวนหนูต้องขึ้นห้องยังไงนะ
น่าเห็นไหม
มาถามหนูแต่ว่าหนูเป็นคนมีเซนส์ไงหนูโอเคอยู่
เออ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 แต่แวนเห็นไหมที่พี่บอกว่าเนี่ยพี่นั่งโหลดแอปให้อ่ะอืม
ใช่ อืม อืมหนูก็เลยเปิดหน้าเปิดนิ้วนู้นว่า
เออ
ขึ้น
อ่ะ
ผ่านมันขึ้นได้ละโอเคแล้วก็จบ
อ๋อโอเคแล้วมันเข้าห้องได้ไหมนะ
เข้าได้ทุกอย่างได้
อ๋อโอเคแล้วพอเข้าถึงพี่ก็บอกว่าเอางี้ละกันถ้ามีปัญหาอะไรพี่ก็ให้ไลน์พี่ไปใช่ไหมบอกมีปัญหาอะไรโทรหาพี่แล้วมันโทรหาพี่พอพี่เห็นมันชื่อมันพี่ตกใจหรือมันยังขึ้นไม่ได้พี่ก็ซูมมีอะไรหรือเปล่าพี่แบม น้ำยาล้างหน้าหนูอยู่ไหนอะ
ได้
แล้วแล้วน้องไว้ไหนไว้ในถุงพี่พี่พี่เอ
อยู่ห้องแวน
พอบอกไว้ดูถุงพี่เอปุ๊บ memory พี่บอกว่าพี่แพมหนูทำเอ่อทีมหล่นนู่นนี่นั่น แล้วนึกถึงแบบพี่แอฟ
ไม่แล้วแวนก็เอาของน้องออกมากองไว้หน้าห้อง
เพราะว่าชาลอตบอกให้กองไว้ให้หน้าห้อง แล้วเดี๋ยวพี่ตรงจะกับน้องจะขึ้นมาเอาใช่
อ๋อพี่ก็บอกว่า
ที่เหลือนั่นน่ะ
พี่บอกว่าโทรหาแวนเนาะโทรหาแวนว่าพี่หลับแล้วเนาะโทรหาแวนเพราะมันจะพอพอเขาบอกเขาหาไม่เจอพี่ก็สบายใจว่าเขาขึ้นห้องได้
อืม เพราะว่าเขาบอกเขาเขาจะเล่นยาวไงเขาไม่ยอมคือมันหนักเขาไม่ให้ถือลงมาเพราะเดี๋ยวเขาต้อง carry นู่นนี่นั่น เนี่ยเล่นยาว
พี่ก็ยังแบบ
อ่า
มันจะขึ้นได้ไหมวะพอพี่ไปถามชาลอตบอกว่าชาลอตอิงฟ้าจะขึ้นได้ไหมไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูดูเอง
บอกว่า ใคร เราเมื่อวานเนี้ย คือสองคนนี้นะพออีกคนนึงใส่เครื่องสล็อต แล้วบอกอีกคนนึงยืนรออีกคนนึงก็จะต้องเล่นเพราะบอกว่าเอออีกคนนึงยังเล่นไม่เสร็จแล้วก็รอไปรอมาอย่างเงี้ยหลายรอบมากจนพี่ต้องแบบ กดออกมาทั้งคู่ <laughs> คู่นี้ตลอด
เออเออมัวแต่ไปเล่นสล็อตลงจาก airport ไง
เออใช่
แล้วไม่ไม่สนใจกระเป๋าออกมาเขาเอามาทิ้งไว้
เมื่อวาน จริงแล้วเมื่อวานพวกพี่ก็ไปยืนดูไม่ประเด็นคือสองคนเนี้ยเขาดวงขึ้นมากเขาลงลาสเวกัสปุ๊บเนี่ยเขาเล่นแล้วเขาได้เลย
ลงจากลงจาก เครื่องบินปุ๊บเลย
ลงจากเครื่องบินปุ๊บอะแล้วเขาก็เล่นสล็อตใช่ไหมข้างหน้าเลยอะแล้วก็ได้เลยแล้วก็ไม่ยอมเลิกเล่นสักที จนเราต้องไปกดออกให้อ่ะ
อ่ะ
เออแล้วมันมันใช้เวลานานไง คือตอนแรกอะเราก็คิดว่าเออทีมงานเรายังไม่มาด้วยใช่ไหมแล้วก็อะไรเงี้ยก็เลยให้เล่นก่อนสักพักเล่นนานเกินละ แล้วเราก็เลยแบบเดินไปเพื่อไปเอากระเป๋าปรากฏว่ากระเป๋าไม่อยู่บนสายพานแล้วคือเขาเก็บหมดแล้วอะคือเล่นนานนะเล่นในขนาดนั้นนะ
เขาแยกออกมาแล้วอ่ะ
<laughs> เขาแยกออกมาแล้วต้องต้องเอา tag ดีนะมี tag อยู่ที่พี่ตรงก็เลยไปยื่นขอ อืม แต่ละเรื่องแต่ละราว